สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้ผมจะมารีวิวโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับ DELL G7 นะเป็น gaming โน้ตบุ๊กตัวล่าสุดจากทาง DELL เลยนะแต่หน้าตามันไม่ค่อย gaming สักเท่าไหร่นะมันจะดูเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนะพกไปทำงานก็ได้เล่นเกมก็แรงนะฮะ ตัวเครื่องนี้นะครับจะมี 2 สีนะครับก็คือสีขาวฟ้าที่ผมได้มาเนี่ยนะครับกับอีกหนึ่งสีคือเป็นสีดำฟ้านะครับแม้แต่ heatsink ข้างในยังเป็นสีฟ้าเลยนะครับ สเปคเครื่องนะครับสเปคเครื่องกันบ้างนะครับ CPU เป็น Intel Core i7 8750H นะครับการ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce GTX 1060 Max Q นะครับส่วน RAM เครื่องนี้มีมาให้ 16 กิกและสามารถอัปเกรดได้ถึง 32 กิกนะครับบอกแล้วทำงานเหลือๆเลยนะครับ ความแรงก็ i5 Desktop เนี่ยแหละครับ คือแบบเหมือนหิ้วเดสก์ท็อปไปทำงานเลยอ่ะเครื่องนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้แรงสุดติ่งขนาด i9 ขนาดนั้นนะครับ จอนะครับ ตัวนี้เป็นจอ IPS ขนาด 15 นิ้ว ความละเอียด Full HD ที่ 60 Hz นะครับ ใครที่ใช้จอตั้งโต๊ะของ Dell อยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าสีมันตรงตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ ด้านบนจะมีเว็บแคมแล้วก็ไมโครโฟนอยู่ไปดูคุณภาพกันว่ามันจะดีแค่ไหนยังไงนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์นะครับ วันนี้ไม่ใช่ปลาสวรรค์สดๆนะวันนี้เป็นจะเรียกว่าไงดี เป็น มานั่งคุยกันนะครับ มานั่งคุยกันโดยที่ Dell เขาส่งโน้ตบุ๊กมาให้รีวิว เครื่องหนึ่งนะครับ นั่นคือ DELL G7
ด้านหน้านะครับก็จะมีลำโพง 2 ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นลำโพงสเตอริโอซ้ายขวารุ่นนี้ไม่มีซับวูเฟอร์แล้วนะครับ ต่อมาด้านบนตรงนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดนะครับแบบ full size ก็คือมีnumpad สำหรับใครที่แบบว่าพิมพ์ตัวเลขบ่อยๆทำงาน Excel อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีตัวนี้อยู่ ต่อมานะครับจะเห็นว่า มันมี backlight ด้วยนะครับ แต่ backlight ตัวนี้จะเป็นสีขาวเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ RGB นะครับสามารถเปิดปิดได้แต่มีแค่สีขาวนะครับ ต่อมาด้านบนนี้นะครับเป็นปุ่มเปิดเครื่องแล้วก็เป็น Fingerprint Sensor หรือว่าสแกนลายนิ้วมือในตัวด้วยนั่นเองนะครับ สามารถจิ้มจิ้มแตะแตะสแกนได้เหมือนมือถือ Apple iPhone iPhone มาสแกนหน้าแล้วนี่หว่า <laughs> มือถือ Android อะไรแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็น Touchpad ที่เป็น Windows Position Touchpad นะครับ ก็คือใช้ได้ดีมากนะครับ ใช้ 2 นิ้ว 3 นิ้วปรับเสียงเปลี่ยนเพลงทำนู่นทำนี่สวิตช์หน้าอะไรได้นะครับ ตั้งค่าได้ในตั้งค่าของ Windows นะครับ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรมี heatsink 2อันนะครับ เรื่องความร้อนตัวนี้นะครับ heatsink ใหญ่พอแต่ซิลิโคนใส่มาห่วยไปนิดนึงครับ มันก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ ต่อมาการ์ด Wi-Fi เป็น Intel 9 Series นะครับ Wi-Fi AC แรงจัดๆการ์ดแลนเป็น Killer นะครับ เหมาะสำหรับสายที่ว่าเล่นเกมนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วถ้าใครบอกว่าจะไปใช้สตรีมมิ่งใช้อะไรก็กรุณาปิดฟีเจอร์ Killer มันทิ้งด้วยไม่งั้นจะย่อยยับแบบผมไปดูได้ใน live stream นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเมื่อกี้พูดถึงแลนไปแล้วนะครับ ด้านขวาก็จะมีรูช่องต่อหูฟังไมโครโฟน USB 2 พอร์ต แล้วก็ Thunderbolt นะครับ ใครที่ว่าจะต่อกล่องการ์ดจอแยกจะต่ออะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถเสียบกับเครื่องนี้ได้เลย สุดท้ายก็เป็นพอร์ต HDMI ที่ต่อตรงเข้ากับการ์ด NVIDIA GeForce GTX 1060 Max Q ตัวนี้นะครับ ก็คือต่อจอพวกแบบ 4K พวกอะไรได้เลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งด้านนะครับก็จะมีพอร์ตไฟเข้าอะแดปเตอร์ที่แถมมามีขนาด 180 วัตต์นะครับ พอร์ตแลนที่พูดไปแล้วเป็นชิปของ Killer นะครับ แล้วก็ USB 3.0 อีกหนึ่งพอร์ต USB พอร์ตนี้นะครับสามารถปิดเครื่องแล้วก็ทำเป็น power bank ได้ก็คือเอามือถือมาเสียบชาร์จได้ระหว่างเราปิดเครื่องนะครับ แต่ก็ต้องไปตั้งค่าเปิดใน BIOS ก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวใครลืมแล้วเสียบทิ้งเดี๋ยวแบตมันจะหมดนะครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นช่องอ่าน SD card ขนาด full size นะครับ ซึ่งช่องต่อ SD card ตัวนี้นะครับ น่าเสียดายที่ว่ามันเป็นแค่ USB 2.0 ไม่ได้เป็น PCI Express เหมือนรุ่นเก่านะครับ ดังนั้น speed มันก็จะสุดที่ประมาณ 30 เมกะไบต์ per second ใครที่โอนไฟล์จากกล้องบ่อยๆ ก็อาจจะไม่ค่อยชอบกันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วการอัปเกรดทำอะไรได้บ้างอย่างที่บอกไปนะแรมอัพได้ถึง 32 วิธีการอัปเกรดเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ ก็คือไขน็อตตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวเดียว ตัวเดียวเลยนะครับ เปิดฝาได้ทั้งหมดเห็นตั้งแต่พัดลม CPU จะทำความสะอาดพัดลมก็ง่ายนะครับ จะอัพแรมก็ง่ายอยู่ใต้ฝานี้นะครับ จะอัปเกรด SSD ก็ได้ อัปเกรดฮาร์ดดิสก์ก็ได้นะครับ แล้วถามว่า SSD ฮาร์ดดิสก์มันมีอะไรมาให้บ้างนะครับ SSD มีขนาด 256 กิกะไบต์เป็น SSD แบบ SATA ติดมากับตัวเครื่องนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าอยากจะแรงอยากจะอัพนะครับ ก็อัพ SSD ที่เป็น PCIe NVMe ได้นะ พวก Samsung พวกอะไรแบบนี้ ส่วนอีกหนึ่งช่องนะครับฮาร์ดดิสก์1 TB ติดมากับตัวเครื่อง แต่ถ้าใครอยากจะอัพจะเอา SSD มาใส่ทั้งคู่เลยก็ได้นะครับ เป็น 2.5 นิ้วขนาดปกตินะครับ ส่วนสุดท้ายไม่มีอะไรแล้วนะครับ น้ำหนัก ก็พอกับโน้ตบุ๊ก gaming ทั่วไปนะครับ แต่อะแดปเตอร์มันจะใหญ่ๆหน่อยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ facebook.com/leftheaven หรือว่าทางช่อง YouTube นี้แดงปลาสวรรค์ลังสิรินะครับ มันแรง มันแรงจริงๆ มันคือเดสก์ท็อป i5 Gen 8 นะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ